ดูไบ อี พี เก้า สวัสดีครับ อยู่กับผมไมค์ไข่คนไก่คนเดิม หายไปเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์กว่านะครับ จริงๆก็ไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์หรอก เอาละเราก็จะมาดูอ่าระบบใหม่และของใหม่เข้ามานะครับ อย่างแรกเลยของ part ครับผม ก็ของ part นะครับ ก็เป็นอ่า part เดือนประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เป็นอ่า part เจ็กอีกแล้วนะครับ ก็มีเครื่องบินรุ่นใหม่ครับ ก็คือ เจ สามสิบหก นะครับ เป็นเครื่องบิน stealth อ่า fighter นะครับ skin fighter นั่นแหละฮะ ใช่ เครื่องบินจู่โจม อย่างที่ผมว่านะครับ แล้วก็ เอ เอฟ จี เอส นะครับ เป็นของสัญชาติจีนนะครับ ใช่ เป็นปืนใหญ่อัตโนมัตินะครับ ซี เอช ที วัน นะครับ ก็เป็นโดรนเอกลาโนแพนนะครับ เรือไร้คนขับนะครับ ก็เป็นเรือเอกลาโนแพนอย่างที่ว่านั่นแหละครับ ใช่ ก็อาวุธตามนี้นะครับ ใช่ แล้วก็ลายพรางอัศวินดำนะครับ ก็เป็นลายพรางระดับสีม่วงนะครับ อาจจะดูร้อนๆหน่อยนะครับ ใช่ แล้วก็ฉายาไร้เมตตานะครับ ก็เป็นอ่าฉายาเท่ๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ก็อย่างเรามาครับ ก็มีของแจกมากมายนะครับ ถ้าคุณเติมพรีเมียมนะครับ ก็อ่าได้ของตามตลาด แล้วก็ของฟรีนะครับ ก็ที่เขาเอามาแจกกันนะครับ ก็เป็นเซเลนฮันเตอร์นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็ก็มันก็เป็นอ่าเลเซอร์ที่อ่าราคาเขาแบบเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับ แล้วก็ทำให้แบบราคาถูกลงไปอีกนะครับ แล้วก็ของใหม่นะครับ ดี เอฟ สามหนึ่ง เอ จี นะครับ ก็เป็นของใหม่นะครับ ก็เป็นอ่าขีปนาวุธสัญชาติจีนนะครับ ใช่ สัญชาติเจ๊กนั่นแหละครับ ก็นั่นแหละครับ อาจจะดูใหญ่ๆเทอะทะหน่อยครับ แล้วก็เรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ทุกคนได้มีสิทธิ์ได้นะครับ ก็เป็น ซี เอ็น Type ศูนย์สามเก้า ซี นะครับ อาจจะหน้าตาคุ้นๆหน่อยนะครับ ส่วนอ่า option ใหม่นะครับ อย่างเช่นอ่า option ดู damage ที่เป็นไปได้นะครับ อ่า ก็มีอ่าแบบนี้นะครับ ก็เป็นหน้าตา ยู ไอ ใหม่นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็คือหน้าตา ยู ไอ ใหม่ที่ก็คือมีค่าสูงสุดนะครับ damage ที่เป็นไปได้ แล้วก็บนผิวน้ำบนอากาศใต้น้ำนะครับ ก็ status ก็มีการบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับ ถ้าหากคุณกดตรงนี้นะครับ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าคุณไม่กดก็จะเป็นอ่าการสรุปคร่าวๆนะครับ ใช่ และแน่นอนนะครับ ก็อาวุธก็เป็นแบบนี้เช่นกันนะครับ ก็ถ้ากดอันนี้ก็อ่ามีอ่าการบอกประเภทเป้าหมายนะครับ ว่าผิวน้ำไม่ไหม้หรือด้วยตัวเองหรืออย่างเงี้ยครับ แบบอย่างเช่น การต่อต้านตัวลอกไม่ความสามารถยิงใต้น้ำไม่ประเภทการควบคุมด้วยตัวเองนะครับ ใช่ และแน่นอนครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็เขาเอากลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นปืนที่อ่าทุกคนอ่าเฝ้ารอคอยนะครับ เอ อาร์ เอส ห้าร้อย Annihilator นะครับ อ่าใช่ ก็เป็นปืนที่โคตรแรง tier ใน tier สองนะครับ ซึ่งเอามาใช้ใน tier สามได้นะครับ แล้วก็ปืนใหม่ที่เข้ามาเป็นทางการนะครับ เอช พี เจ สามสามแปด ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นปืนเจ๊กนะครับ ใช่ เอาละครับ เราก็จะไปยึดจุดเลยนะครับ มันเขาก็จะเพิ่มแผนที่ใหม่นะครับ นี่ก็คืออ่าโรงงานเก่านะครับ นี่ครับก็เป็นแผนที่ใหม่นะครับสำหรับอ่าโรงงานเก่านะครับ ก็เป็นแผนที่ที่ถูกปรับโมเดลใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าอ่าแบบ จุดเด่นของมันเลยนะครับ ไม่สิ ก็เรียกว่าอะไรนะ อ่า อ่า แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ตัวเอกลักษณ์ของมันเลยครับ นั่นก็คือโรงงานที่ดูบูรณะซ่อมแซมแล้วนะครับ ก็มีไฟแบบนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวอันนี้นะครับ เดี๋ยวอ่า part ต่อไปเราก็จะมารีวิวเรืออ่า ไอ เอฟ Raider นะครับ ก็เป็นเรืออ่าพิฆาตนะครับ ก็เป็นเรือพิฆาต ซึ่งมันก็มีอ่าของมากมายก่ายกองนะครับ อาวุธมากมายก่ายกองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีนะครับ ก็ คงจะไม่มีแล้วไปแล้วผมบี